ขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสำหรับแฟนบอล
เดี๋ยวพี่ผมขอเวลาขำผมเพิ่งนึกออก
อะไร เหรอ
อ่ากระทู้แรกกระทู้แรก
ความรู้สึก
ขอบคุณครับ
ตากล้องของเราขำกันเลย
มันรู้สึก ดีใจมากอะ
ครับ
โอเคโอเคมาเข้ากระทู้แรกเราดีกว่า
ทำดีต้องชมนะกระทู้ขอบคุณสมาคมฟุตบอลนะครับแฟนบอลเนี่ยที่ไปที่มาเลเซียคืออำนวยความสะดวกให้ในเรื่องของบัตรการเข้าชม
อ่า อ่า
นะเป็นว่าไปเลยครับ
นี่อ่าก็
กี่ทอด
เอาให้เป่าเล่าไปดีกว่า
กี่ทอดครับ
อ่า นะครับผมก็ทำดีต้องชมนะครับครั้งนี้สมาคมฟุตบอล
ลงไปเลย อืม
ไทยทำดีก็ต้องได้รับคำชมสำหรับการช่วยเหลือของแฟนบอลไทย
ครับ
ที่ไปดูบอลที่มาเลนะครับก็มีการประสานงานอย่างที่ผมบอก
อืม
แล้วก็เรื่องตั๋วเรื่อง
อืม
ทุกๆอย่างก็มีมีขอบคุณออกชื่อเลยก็คือ
ครับ
คุณสุเมธสุวรรณพรหมรองประธาน
อ่านี่
ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองอ่าก็ได้ช่วยประสานงาน
รู้จักกันดีนะฮะอืม
ให้คำแนะนำทุกอย่างแล้วก็
แน่เห็นไงดูแลอย่างดีเลย
ทางสถานทูต อ่า
อืมเสร็จปั๊บ
แล้วมีความเห็นอื่นไหม
นี่ยังไม่จบ
อ่า
พอคุณสุเมธเนี่ยประสานงานให้ปุ๊บ
อืม
คุณสุเมธแนะนำทุกอย่าง
ครับ
ก็ ต่อมาเนี่ยไม่รู้แนะนำยังไงเหมือนกัน
อ่าให้โทรหาคนนี้
ก็เลย ต้องโทรหา
อ่า
อาจารย์โสภิตคุณโสภิตพาโนมัย
อ่าประธานลีกภูมิภาคโซนกรุงเทพ
ประธานลีกภูมิภาคเหมือนกัน เป็นในโซนกรุงเทพคุณสุเมธนี่เป็นโซนภาคกลางนะฮะ
อ่าครับ
นี่เผื่อใครไม่ทราบ
แล้วก็ได้ได้เบอร์
คุณโสภิต
ให้เบอร์
ครับ คุณโสภิตก็เลยเนี่ยให้เบอร์นี่เลย
คุณองอาจ
ตัวทนท็อปไปเลย
อืม
คุณองค์อาจก่อสินค้า
ครับ
เลขาธิการ
ซึ่งก็น่าจะจบแล้วนะเพราะว่านี่แล้วก็ระดับแบบ
อ่าดับบินไปเลย
แต่ก็โอเคครับคุณองค์อาจก็อำนวยความสะดวกให้ด้วยการ โยนประสานงานดีกว่าไปทางมาเลเซียนะฮะแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อคุณกิ๊กอะไรเนี่ยที่คุณเต๋าจะรู้จัก
โยน อ่า ครับแล้วก็นี่ครับ
นะครับ ดูแลให้
ก็ พี่เขาบอกว่าอ่า
อืม
ตอนแรกอ่ะก็ได้รวมเงินค่าตั๋วไว้แล้ว
อ่า
ผู้จะเอาเงินไปจ่ายแต่ผมว่าไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเห็นพวกคุณมาแล้วเนี่ยผมจะเก็บตังค์ไงมันก็ไม่ถูก
ครับ อืม อื
ประมาณนั้นก็คือแบบว่าเออมาตั้งเยอะ
ม ครับ
แล้วก็มาอย่างลำบากไง
อ่า
เขาก็เลยว่าเออเอาไปเลยไม่เป็นไร
อย่างที่บอกก็คือไม่เราไม่ได้ไปดูฟรีกันอืม
ครับ แล้วก็อะไรนะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยบริการทีม
ครับ
อ่าที่ให้เราติดรถไปกับนักข่าวด้วยอ่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก
นี่ ที่บอกไปนะฮะ วี ไอ พี เลย
อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือวินนี่
ครับ อ้าวทำไมอ่ะ
อ่า
วิลลี่โอแกนครับ วิลลี่แมคอินทอชไม่ใช่
ไม่หยุดนะถ้ามันไม่หยุดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วินนี่นอนหนูเออ
เออวินนี่
อ๋อนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่วิลลี่
วินนี่ก็คือ
วินฟีเชฟเฟอร์
ไม่ใช่บินบิลลี่
เออวินนี่เชฟเฟอร์ก็คือว่าเขาทั้งเป็นห่วงใยแฟนบอล
ฮะ ครับ
ทั้งเรื่องเหตุการณ์โดนทำร้ายและก่อนหน้านั้นที่เขาไปเหมือนกับ
อืม
friendly กับแฟนบอลมากว่าเฮ้ยโอ้โห
ครับผม อ่า
ตามมาขนาดนี้โอ้
นี่ คุณการินคุณหนึ่งโหดมาก
เด็ดเลยวลีเด็ดเลยขอตบมือให้ทุกคน
ขอตบทุกคนเลย
เฮ้ยขอตบมือ
เอาเด้อ ตลกก่อนเด้อ ขอตบทุกคนเลยครับ
ตบมือ
ตบมือ
ตึกโต๊ะ
ตบมือฮะขอตบ
โอเค
ขอตบทุกคนนะครับ
อ่ะอ่ะ ฮะ
โหแต่
ตบมือตบมือทุกคนเลยนะฮะ
แต่อ่านแล้ว
แต่วงเล็บ
ยังไงครับ
อ่านแล้วแปลกใจนิดนึงทำไมขาดชื่อนายกสมาคม
อืม เฮ้ยเขา
วรวีมันก็ดีไปหรือเปล่า
จะจะต้องไปรบกวนท่านอีกเหรอ
อืม
คือเรื่องจะไปดูฟุตบอลเนี่ยหาตั๋วเนี่ย
ครับ
เออ
ไปวุ่นวายอะไรกับท่านอีกหรือ
ไม่ต้องไปวุ่นวายหรอก
ขอบคุณ ขอบคุณท่านพูดเปล่าๆไม่ได้นะคุณต้อง
เออ ใช่ไหมฮะ
เออ
ทำหนังสือไปถึงท่าน
ก็ท่านก็มอบหมายให้นี่แล้วไงคุณสุเมธ
เออ เออ
คุณโสภิตคุณ
คือ
นี่ก็สี่ห้าขั้นตอนแล้วนะ
อะไรอีกอะ
ประมาณนั้น
คุณองค์อาจคุณกิฟต์คุณเก๋
ก่อนที่จะถึงท่านเนี่ยท่านรู้หมดแล้วว่ามายังไงบ้าง
โอ้โห ครับ
ท่านรู้ท่านเห็น
ก็ไม่ต้องไปขอบคุณอะไรท่านครับท่านเพราะท่านคงไม่ต้องการคำขอบคุณอยู่แล้วเพราะว่า
เป็นไง อ่า ครับใช่ครับ
ท่านทำดีไม่เคยหวังอะไร
ท่านได้ยินคำขอบคุณอยู่ประจำอยู่แล้ว
อ่า อยู่ทุกวันอยู่แล้วอืม
นะวันนี้ก็คงจะได้ยินอีก
คนนี้คงได้ยินดังเลยแหละ
เก็บท่านไปไหม
<laughs> น่าจะไปแหละพี่
ต้องต้องไปแหละต้องไปแหละ
คือ
ไปครับไปอยู่แล้ว
ไม่ไปไม่ได้อยู่แล้วเป็นหน้าที่ถ้าไม่ไปนี่ก็ควรจะไปเลี้ยงหลานนั่นแหละ
ครับดีครับน่าจะไปตั้งนานแล้วนะอ่ะมานี่ฮะเยี่ยมมากครับทำดีก็ขอชมด้วยนะครับในฐานะที่ช่วยดูแลแฟนบอลไทยนะครับ
อืม อืม
บวกหนึ่งให้ด้วยครับบวกหนึ่งด้วย
สำหรับความรักชาติบุงหนึ่งให้ผมหรือเปล่า
นะนะฮะ ก็ถือว่าไม่
อ่าคนไทยไม่ทิ้งการสุดยอด
การดูแลกันอืม
แต่แบบว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อวานก็คือว่าถ้าแบบว่า
ครับ
ถ้าเราแบบว่าแฟนบอลไปถึงต่างประเทศอย่างนั้นนะมันควรได้รับการประสานงานและการแบบอำนวยความสะดวกระดับหนึ่งเลยแหละ
อืม ที่ อืม ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าแบบว่าทุกคนก็เสียค่ารถ
อืม
เสียเวลาบางคนต้องลางานไปเพราะแบบอยากไปดูจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ อืม
นั่นแหละครับก็อยากให้ผู้ใหญ่ประสานงานเนี่ยเหมือนมาเลผมก็ถือว่า
ครับ
เป็นการประสานงานที่ดีระดับหนึ่งเลยไม่ไม่เหมือนกับว่าสองปีที่แล้วที่ไปอินโดนีเซียที่เขาไปกันอยู่แปดเก้าคนแล้วก็
อืมนี่ อืม ครับ
ไม่ได้รับการประสานงานเลยแล้วก็บางทีโซนตั๋วก็ต้องมองด้วยว่า
อืม
ถ้าเป็นโซนตั๋ว แล้วมัน
อืม
ลงกับโซนเจ้าบ้านเนี่ยมันก็ไม่ควรแล้ว
ครับ อืม อืม
ไม่ควรให้เพราะมันมันจะไม่ปลอดภัยไง
ครับมันต้องมีสัดส่วนแยกแยะ
อืม
นี่
เออมันต้องแบบแยกแยะสัดส่วนให้แบบชัวร์เลยว่าเราจะเป็นโซนทีมเยือนนะ
ครับ ใช่ครับ
อะไรพวกเนี้ย
นี่ครับคุณก๊อฟประการนะฮะนี่คนนี้เข้าไปด้วย
อืม อ่าไปด้วย
ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ใช่
สมุทรปราการยูไนเต็ดนะเขาบอก
ครับ
คนที่ ของของผมเนี่ยคนที่ไปเกือบสี่สิบชีวิตเดินทางไปเองนะครับรถตู้ไปรถตู้ไปนู่นนี่นั่นแหละที่ทราบกันมาเลเซียเนี่ยเปิดขายหน้าสนามวันที่แปดนะครับสำหรับคนที่จองก่อนต้องจองออนไลน์ของมาเลเซียเท่านั้นนะครับหลายๆคนที่เดินทางเนี่ยบอกตรงๆว่าใช้เวลาทั้งอาทิตย์ในการหาตั๋วช่วยกันทุกทางเลยนะฮะทุกทางจริงๆ
อืม
ถ้ามันหาง่ายเนี่ยผมคงไม่ต้องพึ่งใคร มันหาซื้อยากจริงๆนะครับต่อให้ไม่มีตั๋วผมก็ยอมไปตายดาบหน้าเพราะถ้ารอก็
ใช่ เหมือนกับว่าเราทะเลาะเราเราเถียงกันเรื่องตั๋วด้วยจะหาจากใคร
มันไม่ได้ ครับ
คือมีพวกพี่เขาโทรไปทั้งสถานทูตที่นั่นสถานทูตที่นั่นก็บอกว่า เขาก็จองไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงเพราะว่าทางมาเลเซียเนี่ยให้มาแค่สองใบ
ครับ
คือท่านทูตและภรรยา
อืม
เขาก็ไม่มีคำตอบให้เราว่า
อืม
มันมันจะยังไงยังไงยังไงแต่แบบว่าสุดท้ายอ่ะก็ได้
อ่า
ทางสมาคมไปแหละผมมองว่าทางสมาคมไปแหละที่เป็นช่วยจัดการเรื่องตั๋วให้
ครับ อืม
แต่บางทีทางสมาคมก็อาจจะไม่ทราบว่าจะมีแฟนบอลไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือแบบว่าบางทีก็น่าจะทำสื่อมาเลยว่าใครจะไป
ครับ
มั่งเดี๋ยวสมาคมจะช่วยเรื่องตั๋วติดต่ออะไรให้อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะว่าผมว่านัดถ้าถ้าเราเข้าชิงจริงๆอะนะ
อืม อืม อ่านะฮะ ครับ
รอบเนี้ยนะ เราจะต้องไปเจอสิงคโปร์เพราะเมื่อวานอ่ะสิงคโปร์เพิ่งชนะ
อืม
อ๋อใช่ลืมพูดถึงไปเลย
ใช่
อ่าเพิ่งชนะฟิลิปปินส์มา
เออเออเออเจอสิงคโปร์นะถ้าถ้าเราชนะวันนี้นะ
อืม ถ้าเราชนะวันนี้ก็
หรือเสมอศูนย์ศูนย์วันนี้
ใช่เราจะเข้ารอบชิงไปเจอสิงคโปร์แล้วผมคิดว่านัดที่เจอสิงคโปร์เนี่ย
ชิงชนะเลิศครับ
คนจะไปเยอะมาก
เราจะไปเยือนก่อนนะ
อืม
อ่าเราจะไปเยือนก่อนวันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้า
ครับผมแต่ต้องขึ้น
แล้วคนจะไปเยอะมากก็น่าจะมีการประสานงานแล้วก็การประชาสัมพันธ์ได้แล้วถ้าเราชนะในวันนี้
รอบ ใช่ ครับ อ่า รอบนี้คงไม่ต้องไปรถไฟไปอะไรอีกคงไม่ไหวอะ
เออ ถ้า นั่งรถตู้กันไปอีกก็
<laughs> เออ
สุดๆแล้วแหละเราในสิงคโปร์แต่ก็มีนะมีทริปรถตู้โผล่ขึ้นมานะ
นะ ครับ
อือหือ
คือเขาวางแผนก่อนเลยนะอ่า
ไปสิงคโปร์เนี่ยนะ เดี๋ยวไปจากกรุงเทพจากเมืองไทยเนี่ยเหรอ
จากกรุงเทพ ค่ารถเนี่ยจะประมาณตกอยู่ที่ไปกลับนะพี่
ครับ
ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองนะ
รถตู้เหรอ
อ่ารถตู้จาก
ไม่รวมค่าแก๊สค่าน้ำมันน้ำมัน
รวมหมดเลย
รวมแล้วด้วย
ต่อคนนะ สี่พัน กว่าบาท
อ๋อต่อคนอืมอืมอืม
เป็นทริปประหยัดสุดๆแล้ว ก็คือจะเป็นอย่างนี้ไปเก้าร้อย
ครับ
ถึงหาดใหญ่แล้วก็ จาก
อืม
หาดใหญ่ไป สิงคโปร์ก็คนละประมาณพันกว่าบาท
อืม
ค่าที่พักพันกว่าบาท
อ่า
แล้วกลับมาอีกพันกว่าบาทก็ประมาณนั้นแต่วันนี้เราต้องวินก่อน
<laughs> ต้องวินก่อน
ผมไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมันจะ
อืม
เงือบ
นะฮะ
แต่วันนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ
น่าจะได้น่าจะได้
เออยังไงก็
เอาอยู่
ทั้งเสียงเชียร์ทั้งอะไรเราทำให้คุณอยู่แล้วเหลือแต่ยี่สิบสองคนในสนามนั่นแหละ
ครับ ฮะ อืม
จะทำหน้าที่ของท่านได้เต็มที่หรือเปล่า
ครับ
โอเคนะครับ
แต่กระทู้เมื่อสักครู่นี้นิดนึงได้ไหม
อ่าได้
พอดีมีคนถามว่าทำไมไม่มีวรวีเลย
อ่า
ไต้ฝุ่นในฐานะคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิด
ทำไมเขาไม่พูดถึงคุณวรวีเลยอะขอบคุณนะจะโอ้โหไล่มาเกือบชื่อเกือบจะครบ
อ่าทุกคน
ก็นี่ในการช่วยเหลือที่อย่างที่คุณเต่าได้บอกไปครับ
ครับ
อ่า
ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีการช่วยเหลือจากท่านอะไรเลยสักนิดนึง
มันอาจจะยังมองไม่เห็นภาพก็ได้นะถ้ามองอีกมุมนึง
โอเค เราก็จะให้เนี่ยแหละไต้ฝุ่นพูด
อืมเกี่ยวกับท่านเพราะว่าเพราะว่าเขาสนิทกัน
ถึงท่านเยอะๆครับ <laughs> ใช่ครับ
เขาเคยร่วมงานกัน
เหรอ
ร่วมงานระดับโลกเลยนะ
เฮ้ยยิ้มหน่อยดิพูดถึงยิ้มหน่อยดิพูดนะ
เครียดพูดพูดถึงเดี๋ยวขึ้นพี่
เหรอ
คันเลือกคันคันคัน
คันแล้วเนี่ยมั่งเออ
มาดูที่สองเลยไต้ฝุ่น
แถวที่สองนะครับแถวยาวมาก
อ่า
หดยาวครึ่งรอบกว่าสนามสุบเลยอันนี้เหมือนกระทู้จะพูด
ครับ อืม
อันนี้มีรูปไหมมีรูปไหม
มีรูปหรือเปล่าครับ
ก็เหมือนกับว่าควันหลง
อ่า
การจองตั๋ว
ครับ
ที่สมาคมได้ดึงจากสปอนเซอร์มา
ดึงจากสปอนเซอร์มา
อ่าดึงจากสปอนเซอร์ใหญ่ชุดหนึ่งมา
อืม
วืดอีกพันใบ
อีกพันใบน้อยมาก
อ่าเพื่อจะให้ขายให้กับคนที่ต้องการไปดูแต่ยังไม่มีตั๋ว
อ่า อ่า
เพราะว่าข่าวเนี่ยคือตั๋วโซนเอาทุกทุกโซนเลย
อ่า
อืมใช่
สนามศุภ
ขายหมด
ใช่
แล้วก็
แล้วทุกโซน
สมาคมก็เลยเลยเห็นว่าเฮ้ยเอามาจากสปอนเซอร์ดีกว่าเพราะ
อืม ครับ
พวกนี้อาจจะไม่ไป
อืม
นี่โอ้โห
เรามีรูปให้ดูครับ
โอ้
อ่าก็เลยดึงมา
อ่า
นี่
แล้วก็ขายแล้วก็บอกว่าขายตั้งแต่กี่โมงนะ
ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาครับบ่ายโมงตรง
อ่า ผมว่ามีพ่อค้าแม่ค้าไปตั้งแต่นู่นเลยแหละ
ครับ
นี่ก็เป็นรูปนะครับหน้าสมาคมฟุตบอล
อันนี้น่าจะเป็นตั้งแต่สมัยนั่นนะครับ สมัยปีสี่เก้าหรือเปล่าที่ชิงกับสิงคโปร์
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ป่ะอันนี้รูปใหม่เลย
ใช่เหรอ อ่าเนี่ยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เอส เอ็ม เอส เมื่อกี้เขาบอกไต้ฝุ่นโทรหาด้วยลูก
เออ
ป๋าวรวีเอง
เอาเหรอ
เหรอครับ
เมื่อกี้ เอส เอ็ม เอส อ่ะ
เดี๋ยวผมโทรไปครับพ่อ ขอจัดรายการก่อน
นี่แฟนบอลนะฮะมารอ
อืมรอซื้อ
ซื้อตั๋ว เขาตอนนี้เขาพกไข่
นะครับ
เขาบอกคนอะไรหล่อชิปนี่เขาหมายถึงคุณเต่า
กันไว้ยัง
ผมแน่นอน
หรือเปล่า ครับแน่นอน
ถ้าพูดถึงเรื่องความหล่อนี่ผมแน่นอนเลย
ครับยอมครับไม่ไม่เถียงหรอกฮะเถียงไป
<laughs>
นี่ก็เป็นเหมือนกับว่านั่งรอนะครับหรือว่าเขาบอกว่าแถวนี่ยาวมายันนู่นเลย
ก็เท่านั้นนะ
หน้าตาแต่ละคนนี่
จุฬาเลย
จุฬาเลยเหรอ
เฮ้ยนี่มีคลิปปะเนี่ย
โอ้นี่อ่ะ ตอนนี้เขาถือไข่กันคนในมือคนละลูกยังอ่ะ
เอาแล้ว
คือตอนนี้นาทีนี้คือไม่มีแล้วตั๋ว
เออ
นี่คลิปล่าสุดนี่คือเมื่อวานนี้เลย
โอ้โห
ออกไปเอาผมขอโทษครับตามน้ำมาหน่อย <laughs> เขาเขาว่าไงนะครับ
ก็มันหมดอ่ะนะไม่ทำยังไง
เขาเขาเขาพูดอะไรนะครับบอลวีอะไรนะครับ
ออกไป
ไป
อืม
แต่บางทีเอาจริงนะ
ยังไง
อย่าบอกนะว่าจริงๆอ่ะหลอกให้เป็นกระแสว่า
ไม่ใช่เอาจริงนะ บางทีพวกพี่ก็โวยวายมากไม่ได้
เออใช่ครับ
มันเป็นเรื่องของความจุสนามแล้วก็ความปลอดภัย
เออ
แล้วเขาก็เปิดให้ขายบัตรตั้งเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่
เออ
อืม
พวกพี่ก็ไปทำอะไร
แล้วพวกพี่อยู่กรุงเทพนะบางคนอยู่ต่างจังหวัดนี่เขาจองเดินทางกันมาเลยนะ
เออนี่ ผมไม่ได้ไอ้นี่นะ
คือคนไทยคือพวก คือทุนต้องยอมรับ
ครับ
นี่ครับนี่ขนาดนี้ปลาไข่นะครับดูครับโอ้โห
หมอ
โอ้
เห็นแล้วหิวยังไม่ได้กินข้าว
นะฮะ
โอ้นี่เริ่มปาแล้ว
ก็เกินไปบางทีแม่
เออรู้ผมรู้สึกสงสารนะรอบนี้นะรอบนี้นะ
คือ ใช่ครับ
ผมว่าเป็นวัฒนธรรมน่ารักน่ารักนะพี่การปลาไข่
เออ โอ้ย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 
เหรอ เสียดายไข่เลย
เหมือนกับอ่าให้คนในสมาคมได้มีงานทำบ้างอยู่อย่างน้อย
อืม
อืม
ก็มาเช็ดคงเช็ดไข่ออกไป
โอเค เออ
เออไม่ได้อยู่นิ่งใช่ไหมคุณเต่า
วันนี้อาจจะมีอะไรสนุกสนุกก่อนเกมหน้าสมาคมนะผมว่า
อ่า คือ
พี่ว่าไหม
คนพูดเขาจะไปโทษใครได้อะผม
ใช่ไงผมว่าบางทีอ่ะเขาไม่ควรจะ
ผมว่า ใช่ไหมครับ
ทำอย่างนี้นะมันดูแบบว่า พอเหมือนกับไม่ได้อะไรก็ร้องไห้อ่ะร้องเรียก
อืม
เหมือนเหมือนเด็กใช่ไหม
เรียกร้องเออมันเหมือนเด็ก
ไม่ได้ซื้อของเล่น
แต่ แต่ผมว่าเข้าใจนะบางทีเขาอยากดูแล้วแบบว่าข่าวมันออกมาว่าเอ้ยมีบัตรเหลือ
อืม
คือมันเหมือนว่าเป็นการให้ความหวังกับกับคนที่ที่ไม่มีความหวังแล้วเขาก็มีหวังกับแสงสว่างตรงนั้นแค่เดียวแล้วเขาก็พุ่งไปหาแล้วเขาก็ไม่ได้รับมันมาเขาก็เลยแบบอาจจะมีอารมณ์ขึ้นบ้างแต่
ครับผม ใช่ครับ เอ่อ แต่น้องผมไปคนหนึ่งได้นะครับ
เออแต่ผมว่าผมอยากให้แบบว่าใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจา
ครับ ดีกว่า
ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยพี่มาดื่มดับ
ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็มันก็คือไม่ได้อะ
บรรยากาศหน้าสนามก็ได้ เออแต่มันก็คือไม่ได้นะ
ช่องเจ็ดสีครับเปิดทีวีดูครับ
ใช่ไหมฮะจะมาโวยวายไม่ถูกใจกับอะไรทำอะไรกันแบบนี้นะครับนี่ครับทางนี้แฟนบอลหลายคนพลาดจากการจองตั๋วก็เนี่ยแหละก็ดังโวยวายเรียกร้องให้สมาคมทำบัตรมาเพิ่มอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่น
อืม อืม
มันไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของความจุดสนามใช่ใช่ไหมพี่
ก็เป็นก็คือคือมันไม่ได้จริง
มันไม่ได้จริง
นะฮะ
นี่ไงถ้าได้จัดโปรเจคเตอร์ยักษ์
อืม
อ่าไว้รอแฟนที่สนามเทพจุได้
อ่า
แปดพัน คนคือจะมีโปรเจคเตอร์ยักษ์ที่สนามเทพใช่ไหม
แปดพันคน อ่าใช่ครับถ้าถ้าตามนี้นะตามนี้ถ้าตามไปโดยตามนี้
อันนี้ข่าวกรองหรือเปล่า
มีแน่ๆครับ
อ่าถ้าข่าวกรองคือตามนี้ก็
อ่านี่สายบอกว่าใช่
ถ้า พลาดจริงๆไม่มีตั๋วจริงๆก็ไปเอาบรรยากาศที่สนามเทพได้
อืม ได้นะ
เออเพราะมันมัน
เข้าฟรีครับอันนี้เข้าฟรีเลย
เออมันได้ได้ยินเสียงมาอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
เออ
ก็ไม่เป็นไรเอาบรรยากาศ
สนามเขาสร้างมาตั้งนานมันจุได้แค่
เออ
อย่างน้อยเดี๋ยวเราออกมาสมมติเราได้เราได้เข้ารอบชิง
นี้อ่ะ
อืม
ครับออกมาฉลองกันอีกทีหนึ่งในสนามได้โชว์
เออ เออไข่เคยแล้วปลา
ปาใส่ประตูทำไม
เอาใส่ดูทำไมต้องปาใส่หน้าวีวีโน่น
เขา
เนี่ยอ่านดังเลย
มีวีไม่อยู่
เรื่องนี้อ่านดังเลยนะ
ไปทำร้ายเขาได้ไงเราผิดกฎหมายบ้าแล้วเออ
เออ นี่แต่ถ้าเป็นเป็นที่ผมตอนอยู่มาเลยผมปาใส่ได้นะ
นะ จริง
คลิปนั้นนะพี่
ผมเห็นแล้ว คือคุณไปอยู่ข้าง
เดี๋ยวผมว่าเอา
เนี่ยครับนี่
หลังเลย
เดี๋ยวผมเอาเอาเปิด
ใน
อืม
เผย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดู
อืม
เนี่ยว่าทำแบบนี้เป็นไงครับ
ผมว่า
เออนี่ถูกเลย
<laughs> กระทืบ
เออ
แต่ผมไม่แนะนำนะแต่ถูกเลยผมว่าทำแบบนี้ไปกระทืบพวกบัตรผีดีกว่า
อืม
ดูดีกว่าเยอะ
เราทำร้ายเราทำร้ายผู้หญิงไม่ได้ครับเพราะคนขายบัตรผู้หญิงมีป้าอยู่คนเดียวอะ
ป้านั่นน่ะนะ เออ ป้าแบบกระโปรงบานดำๆหน่อย
โอ้โหเหรอ
นั่นนะ
โหเขาด่าผมนะมัน
บาเหลือบาเหลือป้าบาเหลือขายได้
เออเขาเขาด่าผมตอนนั้นผมแกล้งมาป้าให้เท่าไหร่
ด่าว่าอะไร เออ
บัตรสองร้อยเขาบอกสามร้อยแล้วกัน
เออ
ผมผมไม่เอาละ
เออ
ป้าบอกว่าตอตูด
ฮะ
ป้าด่าตอตูด
ต่อตูด
ตอสระแอหอหีบรอลิง
อ๋อ
โอ้โห
อ้าวผมก็หันไปครับควับเฮ้ยป้าพูดงี้ผมได้ไงยาวเล่นลูก
เดี๋ยวเลย
แหมยาวเล่นนะ
ยาวยาวยาว
ยาวป้าพูดว่ายาวเล่นนะถ้าแบบ
เฮ้ยวันนี้เจอจะเจอ
ไม่แก่นะผมง้างแล้ว
เอ้ยตกลงส่วนมากปกติป้าเขาจะไปเดินแถวๆไหนวันวันนี้วันนี้จะ
อ่า
โดนลักไก่แซงคิวเพียบแถว
มาป่ะ
อืม
ยาวจนถึงสนามเทพหัสดิน
อ๋อที่ปลาที่ปลาไข่จะเพราะอย่างนี้เปล่า
อ่า อ่า
เอาก็คนเนี่ยแหละคุณไม่เป็นระเบียบอะ
ใช่ ก็ต้องโทษคุณวรวีครับคุณต้อง
สมาคมก็จัดการเออจัดการ
ใช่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 
จัดบัตรคิวอะไรใครมาก่อนบัตร
แถวไม่เป็นระเบียบ เออ
อ่า
คิว
มาประกาศโป้งอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ
ต้องรับบัตรคิว เออเขาก็
เขาแห่แล้ว
ช่วยครับช่วยแล้วว่าช่วยเลย
ซ้อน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 
ช่วยเลย เออลูกนี้เอาไปให้ไทยทิเก็ตขายดีกว่า
นะครับยังไงก็ขอขอบคุณสมาคมนะครับที่ทำตั๋ว
อืม อ่า
มาแบ่งขายให้และขอประณามมารยาทของคนที่ไปแซงคิวบางท่าน
เนาะ อืม นี่แหละนะฮะ
หลายสิบคนเลยแหละที่ไปที่หลังไม่ยอมไปต่อแถวและใช้วิธีแซงคิว
บางคนที่ไปรอตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลย
อืม
อืมก็ยังไม่ได้
คือผมเคยดูตัวอย่างตอนญี่ปุ่นเกิดสึนามิ
โห อืม
ที่เขาจะแบบว่า
อ๋อสะท้อน
ฟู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 ไปนะ
เพราะไงครับพี่ต้น
นี่ครับพรุ่งนี้ผีระบาดนะฮะตะกี้พี่สาวไปต่อแถวซื้อมาเหมือนกันพอดีมันหมดเลยจะซื้อกับผีมาเลยไปซื้อกับผีมาแล้วด้วยนะฮะสองร้อยซื้อห้าร้อยก
เออ เอ็อ
นึกภาพว่าราคาพรุ่งนี้จะพุ่ง
พรุ่งนี้มันแน่
วันนี้สิ
นะวันนี้วันนี้เออ
อ่า
วันนี้ครับ
นี่นี่ย้อนเวลาไปเมื่อวาน
แตกแน่นอน
อะไรแตก
หัวครับ
อุ้ยผมแตกแต่เมื่อวานแล้ว
พี่แตกกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วกับพี่โป้ยเลยผมผมได้ยินอยู่
พวกต้นแถวเลยได้บัตรปุ๊บเนี่ยก็ลักไก่แซงคิวซื้อตั๋วอีก
เออ
ไอ้หัวทองหัวทองเลยนะนะ
เห็น หัวทอง
อ่า
โอ้โหเกือบสามสิบใบเหรอ
โอ้ว่ากันไปคือ
น่าสงสารน่ะเออ
ครับไม่เป็นไร